ข่าวต่อไปนะคะเราจะไปดูความน่ารักนะคะของคุณครูแล้วก็นักเรียนในระดับชั้นอนุบาลนะคะซึ่งพวกเขานะคะได้ร่วมฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุสมจริงค่ะในโครงการหนีซ่อนสู้กรณีผู้ก่อการร้ายบุกเข้าไปในโรงเรียนค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านคุณหนูถนนมหาดไทยนะคะโดยผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านคุณหนูค่ะนางสาวประติมานพคุณวัฒนศักดิ์ได้จัดให้มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุค่ะกรณีผู้ก่อการร้ายบุกเข้าไปในโรงเรียนโดยใช้ชื่อแผนว่าหนีซ่อนสู้ค่ะ โดยความร่วมมือของโรงเรียนอนุบาลบ้านคุณหนูร่วมกับกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาและโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาร่วมกันฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุค่ะ โดยเหตุการณ์นะคะเป็นการจำลองนะคะคุณผู้ชมเป็นการจำลองสถานการณ์เหมือนจริงค่ะก็เป็นการจำลองว่ามีผู้ก่อการร้ายสองคนเนี่ยเขาถืออาวุธปืนสงครามบุกเข้าไปในโรงเรียน สร้างความตื่นตัวให้กับคุณครูและเด็กนักเรียนภายในโรงเรียนอนุบาลจำนวนกว่าสามร้อยยี่สิบคนค่ะ ทั้งนี้นะคะได้มีการจำลองเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายสองคนถืออาวุธปืนสงครามบุกเข้าไปในโรงเรียนและเข้าไปกราดยิงทำให้มีครูได้รับบาดเจ็บหลายรายก่อนที่คนร้ายจะจับครูและเด็กนักเรียนบางส่วนเป็นตัวประกัน ซึ่งต่อมาทางผู้อำนวยการโรงเรียนได้โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจในพื้นที่พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสามหรือหน่วยสวาทเข้าร่วมระงับเหตุและเข้าช่วยเหลือตัวประกัน ซึ่งระหว่างเกิดเหตุนะคะคุณครูได้นำเด็กๆส่วนหนึ่งหนีออกมาจากด้านหน้าโรงเรียนและให้เด็กๆส่วนใหญ่ซ่อนตัวอยู่ภายในห้องอย่างมิดชิดโดยทำการปิดไฟล็อกประตูและสร้างสิ่งกีดขวางเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ก่อการร้ายเข้าถึงตัวเด็กได้ค่ะ โดยเด็กๆหลายคนตื่นตระหนกกับเสียงปืนที่ดังเสมือนจริงเด็กบางรายถึงกับร้องไห้นะคะแต่ทุกคนค่ะยังคงปฏิบัติหน้าที่ที่ตนเองต้องทำก็คือเชื่อฟังคำสั่งของคุณครูและก็ไม่ส่งเสียงดังและหมอบตัวอยู่นิ่งๆจนได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างปลอดภัยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเป็นการซ้อมแผนเผชิญเหตุค่ะ กรณีผู้ร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียน ซึ่งสถานการณ์ของเราเป็น Active Shooter ก็คือ ผู้ร้ายเลือกที่จะเข้ามาก่อการร้ายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเตรียมความพร้อมก็คือการที่จะคุณครูเนี่ยจะมีเทคนิคยังไงที่ทำให้เด็กไม่ตื่นตกใจเกินไปค่ะ จะหนีทางไหนจะซ่อนทางไหนได้ ก็คือจากจากครั้งที่แล้วที่เราได้ซ้อมอะค่ะก็ทำให้เกิดความตื่นตัวอยู่เสมอนะคะ เราจะซ้อมแผนเผชิญเหตุไฟไหม้กรณี ผู้ร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียนค่ะ ซี พี อาร์ การช่วยเหลือเด็ก เพราะว่าเราเป็นกลุ่มแรกที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กเมื่อคุณพ่อคุณแม่ส่งลูกมาที่โรงเรียนแล้วอะค่ะ ดังนั้นความปลอดภัยในทุกๆเรื่องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่เราคิดว่า เราจะต้องดูแล ลูกๆของเราให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ
อ๋อจริงๆการซ้อม scenario หรือว่าการซ้อมสถานการณ์สมมุติในกรณีเหตุที่มีคนร้ายกราดยิงเข้ามาครับก็จะเป็นการได้ทบทวนการฝึกทั้งของเจ้าที่ท้องที่แล้วก็หน่วยงานพิเศษครับในการรับมือสถานการณ์ที่ถ้ามันเกิดขึ้นต้องทำยังไงทั้งในส่วนของภาคครัวเรือนครับอาจารย์นักเรียนผู้ปกครองได้รับรู้รับทราบว่าเมื่อเกิดเหตุสถานการณ์กราดยิงนะครับต้องปฏิบัติยังไงนะครับตรงนี้เราก็ได้มาฝึกร่วมกันเป็นวงรอบถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับทั้งในทั้งในหน่วยของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท้องที่แล้วก็ภาคครัวเรือนนะครับได้ปฏิบัติงานร่วมกันนะครับในทั้งส่วนของภาคพยาบาลด้วย แล้วก็หลาย ๆ ส่วนนะครับ แล้วก็เป็นการปฏิบัติการเชิงรุกดีกว่า เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุเมื่อไหร่ครับ เราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมไว้เพื่อลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดครับผม
ค่ะนี่นะคะก็คือบรรยากาศที่น้องๆหนูๆนะคะรวมทั้งคุณครูนะคะได้ฝึกซ้อมกับเหตุการณ์สมจริงนะคะซึ่ง โครงการดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะสำหรับคุณครูแล้วก็นักเรียนด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดหากเกิดเหตุการณ์จริงไม่ผ่านการฝึกซ้อมเนี่ยแน่นอนค่ะอาจจะทำอะไรไม่ถูกนะคะแต่มีแต่หากมีการฝึกซ้อมแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะคะก็จะส่งผลให้เด็กๆเนี่ยได้รับความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องในการ ประสบเหตุแบบนี้นะคะจะได้ดูแลตนเองให้รอดปลอดภัยได้ด้วยค่ะนี่นะคะก็เป็นการฝึกซ้อมนะคะการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุหนีซ่อนสู้ค่ะที่จัดขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลบ้านคุณหนูนะคะ